สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
คนมีองค์
วันนี้เสนอตอน
กว่าจะร่างร่างทรงจะช่วยคนได้ไม่ใช่เรื่องง่าย ถามว่าทำไมถึงได้มาทำตอนนี้
กว่าร่างทรงจะช่วยคนได้ไม่ใช่เรื่องง่าย
ถามว่าทำไมถึงมาทำตอนนี้ ผมบอกได้เลย ในชีวิตของการเป็นคนมีองค์อ่ะ ผมจะช่วยร่างทรงสักร่างหนึ่งที่เข้ามาหาผมน่ะ แล้วผมก็ผมจะช่วยเขาได้จริงๆอ่ะ หนึ่งถ้าเขาไม่มีศรัทธาผมช่วย ผมไม่สามารถจะจะช่วยเขาได้นะ แต่ถ้าเขามีศรัทธาแล้วเขาทำตามที่ผมพูดอ่ะ ผมก็ผมก็ช่วยช่วยเขาไปแล้ว ครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าเขาไม่ไม่ไม่ช่วยตัวเองอ่ะผมทำอะไรไม่ได้เลย เพราะหลายครั้งหลายหนน่ะ บางทีน่ะ บางคนน่ะชอบมาหาผมแล้วพูดว่าไงรู้ไหมอาจารย์ตรวจองค์ตรวจเทพให้หน่อย พอจ่ายค่าครูดูเสร็จอะไรเสร็จปรากฏว่าหายไปเลย หายไปเพราะว่าหนึ่งเชื่อฉันเชื่อแต่ว่าฉันไม่รับ เพราะฉันไม่อยากทำใช่ไหม อืม เหนื่อยอาจารย์โอรู้สึกเหนื่อยใจเอาละครับเดี๋ยวสวดบูชาองค์เทพก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอม
เจมาตากีทุรคากาลีปิยังมะมะ
ทุติยัมปิโอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมะมะตาติยัมปิโอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมะมะโอมสุรสวติมาตาปิยังมะมะทุติยัมปิสุรสวติมาตาปิยังมะมะตาติยัมปิสุรสวติมาตาปิยังมะมะโอม รัสมีมาตาปิยังมะมะทุติยัมปิรัสมีมาตาปิยังมะมะตาติยัมปิรัสมีมาตาปิยังมะมะโอม นะก็ กว่าร่างทรงเนี่ยจะไปช่วยใครได้สักคนหนึ่งเนี่ยหนึ่งเขาต้องไปเรียนโหราศาสตร์มา แล้วเขายังต้องไปเรียนนะเกี่ยวกับวิชา เดินดาว นะไปเรียนดาวต่างๆ เรียน
ก็ศึกษาเรื่องดวงดาวให้ให้ต้องต้องศึกษาเรื่องดวงดาวแหละถ้าเป็นหมอดูนะคะ
อืม
แล้วก็ไอ้เรื่องพวกแบบว่าศึกษานะที่มีนะก็คือวันเนี่ยวันเนี่ยอาทิตย์ถึง ถึงเสาร์เนี่ย
อืม
มันเป็นชื่อดวงดาวนะคะ อาทิตย์ถึงเสาร์เนี่ยต้องเรียนรู้ เอ่อราศีเมษถึงราศีมีนเนี่ยต้องเรียนรู้ นักกษัตริย์เนี่ยชวดถึงกุลเนี่ยต้องเรียนรู้ให้ได้
อืม
เรียนรู้ให้ได้ว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนลักษณะนิสัยอย่างไร เอาสีอะไรสีอะไรที่เป็นสีประจำ เช่นอ่าดาวอาทิตย์เนี่ยก็สีแดงอะไรเงี้ย เนี่ยค่ะ
คือมันหลายๆครั้งหลายๆหนที่มันมีแต่ปัญหาปัญหาเนี่ยมันก็คืออะไรรู้ไหม
ค่ะ
ปัญหาก็คือว่าพอเราบอกว่าให้ไปเรียนสิก็ไม่เอาผมบอกเลย
มันมีซับซ้อนกว่านั้นเยอะนะเรื่องดวงดาวต้องไปศึกษานะ
กว่าผมเลยทำตอนว่ากว่าร่างทรงจะช่วยคนได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายถามว่าไม่ใช่เรื่องง่ายคืออะไรบางทีผมพยายามแนะนำร่างทรงด้วยกันว่าไงรู้ไหมคุณ คุณใส่ใจหนังสือสิคุณเรียนเล่มนี้สิเขาก็ไม่เอา คุณ
เนี่ยหนังสือเล่มนี้ดีมากเลยซื้อไปอ่านนะ
อืม
ซื้อไหม
ไม่
คนซื้อล่ะ
ก็ไม่สนใจ
อ่านบ้างว่าซื้อไปเนี่ยอ่านบ้างไหมอ่ะ
คือ อืม อ่านนะ คือถ้าบางทีถ้าเขาซื้อไปแล้วเขาอ่านเนี่ยเขาก็ได้ความรู้ตรงนั้นเต็มๆ
อืมเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูนะ
ถาม อืม
เนี่ยค่ะเล่มนี้เลย เล่มประถมเลยอ่ะ
เออจะเล่าให้ฟังอืม
เนี่ยไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่
เออ
มีขายอยู่นะคะถ้าใครอยากได้นะ
คือปัญหามันก็คือเหมือนกับว่าอยากช่วยคนแต่ไม่มีวิชาการจริงในการที่จะไปรับรองคนนะ
มาเรียนกับอาจารย์โอ้สิ เราสอนไพ่ยิปซีได้นะ
อืมอืม
อืม
คือ บางคนไม่สนใจวิชาการจะเอาแต่ให้คนกราบคนไหว้โดยที่ว่า
คือถ้าเกิดอยากให้คนกราบไหว้ก็ต้องอะไรคะอาจารย์ทอม
มีวิชาการจริง
มีวิชาจริง มีวิชาจริงเชี่ยวชาญด้านไหนจริงๆของคุณแต่สักอย่างหนึ่งอะ
อืม อืม
เอาให้มันแบบ
หรือลั่นไปเลย
ถึงถึงสุดถึงเขาเรียกอะไร
อืม
เอาแบบให้มันถ่องแท้เอาให้แตกฉานเลยอะแบบเอาแบบเป็นวิชาหากินเลยอะนะ
อืมอืม
อย่างอาจารย์โอ้ก็มีไพ่ยิปซีเนี่ยแหละค่ะ เคยเสี่ยงดวงด้วยนะ ตอนนั้นอะเสี่ยงโอเลกุลัมอะตอนศึกษาไพ่ยิปซีอะ ถามว่าจะ เอองานเนี้ย จะทำมาหากินไปได้ ตลอดไหม ก็ตอบมาว่า หากินได้จนกว่าจะตายอะอาชีพไพ่จากไพ่ยิปซีเนี่ยค่ะ อาจารย์โอเคยเสี่ยงดวงมาแล้วอาจารย์โอมั่นใจมาก
อืม
อืม
คือที่ผมพูดตรงนี้ก็เพราะว่ากว่าเขาจะไปเรียนไปศึกษาบางทีเนี่ยเขาไปเรียนเนี่ยตอนอายุมากก็มีเยอะนะเรียนวิชาโหราศาสตร์เนี่ยเขาเสียค่ารถ
ค่ะ เกษียณแล้วอะไรเงี้ย เสียค่ารถค่ากิน ค่าอะไรอีกค่าค่าเรียนเออค่าเรียน
ค่าลงทะเบียนค่าซื้ออุปกรณ์นะ
อุปกรณ์ด้วย
บางวิชาอย่างวิชาโหราศาสตร์ไทยเนี่ยบางคนสอนทีอ่ะคอร์สหนึ่งนะอย่างเอาต้องเอามากห้าหมื่น
โอ้ยฮวงจุ้ยท็อป
เออ
ฮวงจุ้ยแพงนะ
นะจริงนะอ่ะ
อืม
บางทีเนี่ยเราพูดเลยว่ากว่าร่างทรงแต่ละคนนะจะมาช่วยคนได้จริงๆเนี่ยเขาหมดไปเยอะหมดไปเยอะกับการลงทุนในการเรียนการศึกษาอืม
แต่อะไรรู้ไหม อย่างฮวงจุ้ยเนี่ยถ้าไปดูบ้านใครสักคนหนึ่งนะงานหนึ่งได้เป็นแสนก็มีนะคะ
อืม
งานหนึ่งได้ห้าหมื่นก็มีนะแล้วแต่เลยอะ
อืมอืม
ถ้าดังๆหน่อยก็เป็นแสนอะอาจารย์ดังๆอะ
อืม อืม
ที่ดังเรื่องฮวงจุ้ยอะค่ะ
คือทำไมเราถึงมาทำตอนนี้
อืม
มันมีหลายสาเหตุนะ เพราะว่าหลายคนมองว่าอาชีพหมอดูเนี่ย มันเป็นแค่เพียงการถามตอบ แต่ถ้าเราจะถามเอาความมั่นใจเราก็ต้องจ่ายค่าครูให้เขาเรื่องปกติ เพราะว่าเขาใช้ศาสตร์จริงในการดู
อืม
เขามีวิชาอย่างเจ็ดตัวสี่ฐาน เลขมันคำนวณมันตรงตรงนี้ลงเป๊ะอย่างนี้ ลงเป๊ะอย่างนี้ เดินดาวตรงเป๊ะอย่างนี้ อ่ะใช่ไหม
มีกระทบชิ่งด้วยอ่ะ
ใช่กระทบชิงตกหินะกาลีก็ว่าไปใช่ไหม
หินากาลีเนี่ยระวังสุขภาพจะแย่นะคะ
ใช่นะ
อ่ะสุสุภะสุภะเป็นสีอย่างเงี้ยไปต่างประเทศได้ เรียนจบการศึกษาก็ได้อะไรอย่างงี้นะคะ
ใช่นะ อืมอืมซึ่งเราดูแล้วอ่ะ
<coughs>
แต่ละคนเนี่ยที่พยายามจะเป็นอ่ะแล้วมันเป็นไม่ได้เพราะอะไรเพราะไม่เรียนไม่รู้แล้วบางทีถึงเราจะดันจะเขี่ยยังไงมันก็ไปไม่ได้เพราะมันไปไม่ได้กว่าจะไปช่วยคนได้เนี่ย
นี่นี่บางคนบอกว่าบางคนบอกว่าอะไรรู้ป่ะทำมีงานอยู่แล้ว
อืม
มีงานทำอยู่แล้วทำไมต้องไปศึกษาด้วย
อืม อืม
แล้วอยากจะเนี่ยปรึกษาบอกว่าต้องทำยังไงถึงจะมีคนเข้ามาโน่นนี่นั่นมานับถือเขา
อืม
ก็บอกไปแล้วไม่ทำเองอ่ะ
คือมันเหมือนกับว่าความรู้มันมีอยู่ข้างหน้าแต่คนนั้นนะไม่หยิบเอาความรู้ขึ้นมาเองนะ
เขาอาจจะเป็นวาระเวลาของเขาด้วยละมั้ง คือเขาอาจจะเรื่องบุญวาสนาอะไรของเขาด้วยล่ะนะ เขาอาจจะมีบุญกับการทำงานของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ ก็คิดไป
อืม
แล้วอะไรอีกอาจารย์ท็อป
คือมันมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยว่าตรงที่ว่าถ้าไม่มีบุญน่ะกับองค์เทพแล้วอ่ะจะจะไปช่วยคนยังไงอยากจะช่วยคนให้คนนับถือเราถ้าอยากให้คนนับถือเราคุณก็ต้องช่วยเขาได้จริงแล้วคุณจะต้องมีอุปกรณ์และมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความเป็นตัวของตัวเองในวิชาการเหล่านั้นนะถามว่าไอ้ที่เราเรียนรู้มาเนี่ยมันใช้ได้จริงไหมใช้ได้จริง
อืม
ถามว่าเราเนี่ยเวลาเราจะจะรับรับขันหรือรับพานใครถามว่าดูฤกษ์ยามไหมดูนะดูนะเออ ดูวันดูเดือนดูปีใช่ไหมไม่ใช่ว่าจะรับได้ง่ายๆนะขันครูอ่ะถ้าจะรับเนี่ยผมพูดได้เลย
ต้องดูฤกษ์ก่อนนะคะ
นะ
ต้องดูฤกษ์ก่อนนะคะ
อืมมันต้องมีเลิกไม่ใช่แบบว่าจะรับได้วันไหนรับได้เลยไม่ใช่นะรับแล้ว
นี่นี่มีคนถามว่าถ้าเกิดว่าหนูจะมารับขันกับอาจารย์เนี่ย หนูก็ไปรับได้เลยใช่ไหมคะ ไม่ใช่ละ นี่เข้าใจผิดแล้วนะคะ
อืม ต้องนัดวันเวลา
ต้องต้อง ต้องคุณต้องบอกก่อนว่าเดือนนี้คุณจะว่างอ่ะ เดือนนี้หรือว่าอ่ะสัปดาห์นี้คุณจะว่างแล้วเราจะดูฤกษ์ให้ว่าในสัปดาห์หนึ่งในเดือนหนึ่งเนี่ยอันไหนเหมาะนะคะ
อืม
บางคนบอกในเดือนตุลาคมอ่ะอ่ะเราดูฤกษ์ให้แล้วหนึ่งในวันที่หนึ่งนี่ดีที่สุดละ ก็ขอเลื่อนไปอีกขอเป็นเดือนพฤศจิกาได้ไหมอาจจะหาเงินไม่ทันเอาแล้วคุณบอกเดือนตุลาทำไมวะ
อืม
แล้วเนี่ยจริงๆเอาออกฤกษ์ครั้งหนึ่งเนี่ยเราคิดพันหนึ่งนะ
เออ
ค่าครูดูฤกษ์อะนะคะ
อืม
เออก็คือระดับมืออาชีพแล้วไง
มันเป็นความรู้ครับนะมันเป็นความรู้แล้วกว่าร่างทรงแต่ละร่างทรงหรือว่าคนที่มีความสามารถมีฌานพิเศษเนี่ยกว่าเขาจะทำได้ขนาดเนี้ยเขาต้องฝึกฝนนะ
อืม อาจารย์ท็อปฝึกฝึกฌานทำยังไง
ต้อง ก็สวดมนต์
แล้วอะไรอีกคะ
นั่งสมาธิ
อาจารย์นั่งสมาธิทุกวันเลยปะ
อืม
กี่นาทีคะ
วันละเก้าสิบเก้านาที
เอาจริงๆเนี่ยเอาจริงๆ
อ่า จริงดิ
เฮ้ย
นะเออ
เก้าสิบเก้านาทีเลยเหรอ
เออ เก้าสิบเก้านาที
ตั้งเวลาไว้ปะ
ไม่ต้องตั้งเลย หลับไปเลยยาวๆไม่หรอก
อ้าวแล้ว
นั่ง แยกนั่ง นั่ง นั่ง นั่งนั่งทีละ
เออ
ทีละสิบห้านาที นั่ง นั่งอ่ะ นั่งเสร็จแล้วคือนั่งแบบนิ่งๆ
อืม
สิบห้านาที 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 อย่างนั้นอ่ะ
อืม
ไปมันเรื่อยๆเรื่อยๆ คือทำใจให้มันนิ่งอ่ะ
เอาแล้วสิบห้านาทีนี่เกินสิบห้านาทีไหมตกลง
เคยเกิน
แล้วแล้วยังไงอีกอะ
เกินไปชั่วโมงก็เคย แต่ว่าไอ้นี่ แต่ว่าส่วนใหญ่จะจะเน้นแค่สิบห้านาทีคือ
ก็ก็เนี่ยที่ ที่ที่โอ้นั่งอะชั่วโมงหนึ่งเนี่ยนะ
อืม
คือนิ่งๆค่ะนั่งหลับตานิ่งๆเนี่ยค่ะ
อืม
มีหลายอย่างอยู่ในนั้น
อืม
บางทีก็นิ่งพุทโธพุทโธได้สักพักหนึ่งคอตกเหมือนเราจะหลุดเราจะหลับ
อืม
เราก็อ่ะรู้รู้สึกตัวเราก็ยืดขึ้นมานั่งตรงๆต่อแล้วก็พุทโธพุทโธต่ออะไรเงี้ยค่ะมันจะเป็นอย่างนั้น
อืม มันไม่ใช่ง่ายนะ เวลาเรา เวลาที่แบบว่าเขาบอกว่า
แล้วแล้วนั่งไปชั่วโมงนึงอ่ะหลับตาแล้วนั่งอ่ะชั่วโมงนึงอ่ะอาจารย์ทำอ่ะ
ชอบมีคนพูดนะ พูดยังไงรู้ไหม หมอดูใครๆก็เป็นได้ ผมบอกได้เลย เป็นได้ครับ แต่จะเก่งขนาดไหนว่าเก่งจนถึงขั้นออก ออกคำว่าแม่นเนี่ย มันยากมากกว่า นะ เรื่องจริง
อืมใช่
และยิ่งตรวจองค์เทพ ยิ่งยากกว่า
ยากกว่าหมอดูอีกเพราะหมอดูเนี่ยยังมีวิชาการนะคะอ้างอิงได้ว่าเนี่ยทายไปอย่างเงี้ยเพราะว่าตำราเขาว่าอย่างนี้เพราะว่าอาจารย์เขาสอนเทคนิคมาแบบนี้แต่ถ้าเกิดเป็นตรวจองค์ตรวจเทพเนี่ยคุณต้องรู้เลยว่าในตัวเขามีอะไรซึ่งไม่มีศาสตร์ที่ไหนสอนนะคะ
อืม
ไม่มีศาสตร์ที่ไหนสอนเลย
นอกจากคนนั้นจะมีจิตสัมผัสในตัว
ใช่อย่างอาจารย์ท็อปเนี่ยแหละค่ะ
อืม เอาละครับ ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์ โอสิริกรอภิรัตน์ครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก ครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืม